เมอริก การ์แลนด์ อัยการสูงสุดของสหรัฐได้แต่งตั้งเดวิด ไวส์โดยถูกเลื่อนขั้นจากอัยการกลางเป็นที่ปรึกษาพิเศษทำให้เขามีอำนาจมากขึ้นในการสอบสวนคดีของฮันเตอร์ ไบเดนลูกชายของประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐในข้อหาทางอาญาที่เกี่ยวข้องกับการหลีกเลี่ยงจ่ายภาษีและครอบครองอาวุธปืนแบบผิดกฎหมาย โดยการแลนด์ดำเนินตามคำขอของไวส์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ฮันเตอร์ ไบเดนลูกชายของประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐอาจถูกนำตัวขึ้นศาลหลังจากที่การเจรจาหาข้อตกลงที่เป็นไปได้นั้นถึงทางตัน ไวส์ยื่นฟ้องฮันเตอร์ ไบเดนในคดีหลีกเลี่ยงภาษีและครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางปฏิเสธข้อตกลงที่เสนอไปซึ่งมีแนวโน้มที่ฮันเตอร์ ไบเดนจะถูกพิจารณาคดีต่อไป ต่อมาในเดือนกรกฎาคมฮันเตอร์ระบุว่าเขาไม่มีความผิดในข้อหาไม่จ่ายภาษีสำหรับผู้มีรายได้เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาทในปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด แม้จะค้างชำระมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สามจุดห้า ล้านบาทก็ตาม แต่เขาไม่ได้ยื่นคำร้องในคดีมีอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายในขณะที่ใช้ยาเสพติดซึ่งเป็นความผิดทางอาญาโดยเขาเคยครอบครองปืนพกพิเศษโคลต์คอบรา สามสิบแปด นานถึง สิบเอ็ด วันในช่วงตุลาคม สองพันสิบแปด ในขณะที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดซึ่งผู้ที่ติดยาเสพติดและครอบครองอาวุธปืนด้วยถือเป็นการละเมิดกฎหมายกลางของสหรัฐ ทั้งนี้หากฮันเตอร์ ไบเดนถูกพิจารณาคดีในชั้นศาลก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่ลูกชายของประธานาธิบดีคนปัจจุบันถูกตั้งข้อหาในคดีอาญาในขณะที่พ่อกำลังหาเสียงเลือกตั้งในสมัยต่อไป นอกจากนี้ไวส์จะจัดทำรายงานเมื่องานของเขาจบลงและกระทรวงยุติธรรมจะเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้